แล้วเลี้ยวมาอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของแรงงานเถื่อนที่มันเกลื่อนไปหมดเนี่ยนะครับ ล่าสุดเดี๋ยวผมลองไปดูตัวเลขนะมีการเก็บตัวเลขอ่ะอันนี้มีเก็บตัวเลขโดยศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคงนะ เขารายงานว่าตัวเลขแรงงานเถื่อนตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดตุลาคมปีนี้นะ หนึ่งหมื่นแปดร้อยเจ็ดสิบ คน แรงงานเถื่อนที่เข้ามาแล้วจับได้นะไอ้จับไม่ได้นี่ไม่รู้นะ อันนี้ที่ที่อยู่ในสถิติของหน่วยงานที่เป็นศูนย์ปฏิบัติการเนี่ยในจำนวนนี้พม่ามากที่สุดครับแรงงานเมียนมาเนี่ย ห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง คน กัมพูชา สามพันหกร้อยเก้าสิบสอง คนแล้วก็ลาว เจ็ดร้อยยี่สิบหก คน คำถามที่อยากจะชวนขบกันต่อไปครับพี่ทวีคุณสุปันแล้วก็แฟนๆชวนหาเรื่องนะ จับได้แล้วเป็นไง จับได้แล้วไง นะครับคุณได้ไปตรวจสอบปลายทางไหมว่าสถานประกอบการที่ ดูดซับแรงงานเถื่อนเนี่ย เขา เป็นยังไงนะครับเพราะว่ากฎหมายคุณมีนะในการเล่นงานสถานประกอบการที่เห็นแก่ตัวเอาแต่ได้เนี่ยโดยไม่คำนึงถึงความเสียหายของส่วนรวมเนี่ย มันมีกฎหมายว่า สถานประกอบการใดก็ตามที่แจ้งแรงงานเถื่อนเนี่ย จะต้องโทษ จำคุกหนึ่งไม่น้อยกว่าหนึ่งเออไม่เกินหนึ่งปีแล้วก็มีโทษปรับเนี่ยตั้งแต่ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทต่อแรงงานเถื่อนหนึ่งคนนะไม่ใช่ไม่ใช่ต่อคดีนะ ถ้ามีแรงงานเถื่อนหนึ่งคนเนี่ยคุณจะต้องต้องโทษจำคุก ไม่เกินหนึ่งปีและปรับตั้งแต่ ห้าหมื่น ถึง สองแสน บาทส่วนแรงงานเถื่อนที่เข้ามาโดยผิดกฎหมายก็จะต้องเสียค่าปรับตั้งแต่ ห้าพัน ถึง ห้าหมื่น บาทแล้วก็ส่งกลับไป สิ่งต่างๆเหล่านี้ผมเรายังไม่เคยเห็นว่ามีการจับผู้ประกอบการสักรายหนึ่งนะแล้วตัวการที่เอาแรงงานเถื่อนเข้ามาก็ยังไม่เห็นมีการจับใครได้เลย ตรงนี้เนี่ยมันคืออะไร คุณคุณสุปันว่ายังไงครับคุณสุปันแรงงานเถื่อนเนี่ย
ขออนุญาตแล้วกันนะ
เออโอ้โหมัน
คือผมคิดว่าปัญหาแรงงานบ้านเราเนี่ยปกติมันก็มีอยู่แล้วละครับ
เออ
นะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยมันจะมีมากขึ้นนะครับเพราะว่ามันเกิดการแพร่ระบาดของโควิด ประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยปกติไม่เกิดการแพร่ระบาดเนี่ยเขาก็เขาก็มีปัญหาเรื่องของ
อืม
การจ้างงานอยู่แล้ว นะครับก็ก็ทะลักเข้ามาในในบ้านเราแรงงานเพื่อนบ้านเราที่เข้ามา
อืม
ในในบ้านเราเนี่ยมันก็มี พม่า
อืม
กัมพูชา นะครับแล้วก็ลาว
ครับ อืม
พม่าเนี่ยส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่แรงงานพม่าเนี่ยจะอยู่กับโรงงานอุตสาหกรรม นะครับแล้วก็
อืม
แรงงานก่อสร้างขออนุญาตใช้คำแบบนี้แล้วกันนะไม่ได้ดูหมิ่นดูแคลนอะไรแล้วก็แรงแรงงานตาม
อืม อืม
ตลาดสด กับเรือตังเก
อืม ครับ
นะพี่น้องประมงแรงงานประมงเขาเรียกว่าว่า
อืม
แรงงานประมงส่วนพี่น้องทางสปป.ลาวเนี่ยก็จะทำงานบ้าน
ครับ อืม อา เป็นแม่บ้าน
เป็นเป็นคนละใช้ตามบ้านหรือว่าตามร้านอาหาร
ครับ อือฮึ
นะครับแล้วก็พี่น้องจากแรงงานจากกัมพูชาเนี่ยจาก
อืม
เขมรเนี่ย นะครับก็จะอยู่ในโรงงานอุตสาหกรรมเป็นหลัก
อืม ครับ
แต่ผมตกใจกับตัวเลขที่คุณศักดิ์ชัยมาเป็นทางการเนี่ย
เออ
มันน้อยมากนะถ้าพูดจริงนะมันน้อยมาก
<laughs> เหมือนตัวเลขขายหัวเราะเหรอ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยจะไปดูปริมาณการจ้างงานในในบ้านเราเนี่ยนะมันสูงมันมันมันจำนวนมากคือปัญหาบ้านเราเนี่ย
<chuckles> เออ ครับ อืม
มันมันขาดแคลนแรงงานในในภาคการผลิต
อือฮึ
ขาดแคลนแรงงานในภาคการผลิตเยอะมากซึ่งผมไม่เข้าใจนะครับว่า
อืม
คนไทยเราเนี่ย นะครับ ไม่ไม่ทำงานหรือว่าเราขาดแคลนแรงงานจริงๆ
อือฮึ
ไม่ทำงานเนี่ยผมก็จะไปศึกษามาก็จำแนกออกเป็นสามประเภทคือหนึ่ง
อืม
มีความรู้สึกค่าแรงค่าแรงขั้นต่ำมันถูก นั่นคือประเด็นที่หนึ่ง
ครับ
ประเด็นที่สองมีวุฒิการศึกษาสูงกว่า
อือฮึ อือฮึ
การทำงานขั้นต่ำ
ครับ
การทำงานในภาคบริการ
อือฮึ อือฮึ
สาม กูขี้เกียจ
อืม
จะมีอยู่สามประเด็นหลักๆนี้สำหรับคนไทยที่ไม่ทำงาน
ครับ
แต่ คนไทยจะบอกว่า จะไปทำอะไรได้
อือฮึ
ก็จ้างแต่คนงานต่างชาติเอาใจแต่พวกคนงานต่างชาติ
อืม
จ้างแต่คนงานต่างชาติ
ครับ
ก็เลยไม่รับคนไทยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอันนี้เรียนด้วยความเคารพจริงๆก่อนที่เขาจะมีมาตรการนำเข้าแรงงานต่างชาติหรือยกกฎระเบียบอะไรออกไปเยอะแล้วเนี่ยก็เพราะว่าบ้านเราขาดแรงงานในการผลิตจริง
อืม อือฮึ
ๆไม่ว่าจะแรงงานผลิตและแรงงานภาคบริการโรงงานอุตสาหกรรมก็ขาดบริษัทรับเหมาขนาดใหญ่ก็ขาดแรงงาน
อืม อือฮึ
แม่ค้าพ่อค้าตามแผงตลาดสดก็ขาดแรงงาน
อืม
ในเกษตรตามเลือกสวนนาไร่ก็ขาดแรงงานในการผลิต
อืม
ถามว่าแรงงานพวกนี้ของเราไปไหนหมดอย่างที่ผมบอกในสาม สาม สามอย่างสามสาเหตุที่ผมไปเจอ
อา อะฮะๆ
หนึ่งครับมองว่าค่าแรงถูกวันละสามร้อยกว่าบาทมันถูก
เออ ครับ
นะครับแล้วก็สองก็คือมีวุฒิการศึกษาที่สูงกว่า
อืม เกี่ยงงานกับขี้เกียจ
จะไปทำงานแบบนั้นสามกูขี้เกียจ
อะฮะ ครับ เออ
เมาเหล้าขาวเขย่าเสาศาลา
อืม
อยู่ตามหมู่บ้าน
อือฮึ
นะ
อืม
สามเรื่องนี้มันเป็นประเด็นที่ ต้องนำแรงงานเข้าแต่
อือฮึ
เมื่อนำแรงงานเข้ามาเนี่ยโดยจะว่ากลไกของรัฐแล้วก็เรื่องของ การจ้างงานบ้านเราเนี่ยมันมีปัญหาจริงๆ
อืม
ผมไป ดูล่าสุดนะคุณศักดิ์ชัยพี่ทวีและท่านผู้ชมตั้งแต่เดือน สิงหาคมหกสี่เป็นต้นมาเนี่ยประเทศไทยมีเรื่องประกาศ
อือฮึ
เกี่ยวกับเรื่องของแรงงานต่างด้าวถึงสี่ฉบับ
อืม อา ครับ
สี่ฉบับในการที่ที่จะต้อง ทั้งลดทั้งหย่อน
อืม อืม
ทั้งทั้งอวยให้ให้เข้ามาทำงาน
ครับ
โดยแบบถูกกฎหมายนะ
อืม อืม
ค่าใช้จ่ายในการที่จะไปขึ้นทะเบียน
อืม
โดยรวมทั้งหมดเนี่ยนะฮะตั้งแต่เรื่องของการเรื่องของใบต่างด้าวเรื่องของการขึ้นทะเบียนเรื่องของการยื่นคำขอเนี่ยเขาเรียกธรรมเนียมยื่นคำขอทั้งหมดเนี่ยโดยถัวเฉลี่ยแล้วนะต่อรายนะ
อือฮึ อืม ครับ
สองพัน บาท
อ๋อ
แต่บางคนที่เคยเข้ามาทำแล้วแล้วต้องต่ออายุใบเขาเรียกใบทำงานหมดเนี่ยก็จะมีตั้งแต่พันสาม
ครับ ครับ
พันห้า พันแปด
อืม อือฮึ
ผมเลยบอกตีแล้ว ถัวเฉลี่ย สองพัน บาทต่อคน
อา ครับ
แต่ปัญหาที่มันแรงงานเถื่อนเนี่ยคุณศักดิ์ชัยพี่ทวีและท่านผู้ชมก็คือว่าคนที่เข้าแรงคนแรงงานเถื่อนบ้านเราที่เข้ามาเนี่ย มันเข้ามาตามเนี่ยช่องทางธรรมชาติตามแนวตะเข็บชายแดนหรือแบบพูดกันแบบไม่นั่นก็คือหนีตายอ่ะ
อืม ครับ
ถ้าเป็นอีสานก็บอกโสตายหนีความยากลำบากประเทศเขามาเนี่ยมัน
อืม อือฮึ
ไม่มีแทบจะไม่มีอะไรติดตัวมา
อะฮะ
เพราะฉะนั้นการที่จะมาขึ้นทะเบียนแบบคนไทยไปซาอุดิไม่มี
อืม อือฮึ
คนไทยไปทำงานตะวันออกกลางไปทำงานไต้หวันไปทำงานเกาหลีไม่มี
อือฮึ
เพราะนั้นมาเนี่ยต้องมาโสตายเอาดาบหน้าหรือมันหรือมา พึ่งดาบหน้าก็คือนายจ้างถ้าคุณจะจ้างเขา
อืม
ต้องไปขึ้นทะเบียนแบบนี้
อือฮึ
เพื่อนผมคนหนึ่งเนี่ยเป็นผู้ประกอบการ
อืม
เป็นเป็นบริษัทที่ที่รับจ้างผลิตชิ้นงานเนี่ย
ครับ
ให้กับบริษัท ก่อสร้างใหญ่ๆเนี่ย
อืม
ก็บอก เขาไม่เอาเลยประเภทที่จะไปจ้างคนอื่นบริษัทรับเหมาคนอื่นมาตัดตอนเนี่ย
อะฮะ
ถ้ามาเนี่ย เขาพูดเลยว่าคุณมีใบอนุญาตทำงานหรือเปล่ามีใบขึ้นทะเบียนหรือเปล่า
อา ครับ
ถ้าไม่มีมันมีปัญหาอะไรงั้นเดี๋ยวออกให้เอาไปก่อน
อืม อือฮึ
แล้วขอหักจากการจ่ายค่างวดงาน
อือฮึ
เพราะเขาบอกไม่งั้นมันยุ่งยากมาก
ครับ อืม
ปัญหานี่ก็คือว่า อันนี้ชัดเจนเลยคุณศักดิ์ชัยพิทวีและท่านผู้ชม
อืม
โรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ในบ้านเรา
อืม
บริษัทรับเหมาขนาดใหญ่ที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์
อือฮึ
นะครับ
ครับ
แล้วก็บรรดา ไร่สวนขนาดใหญ่
อืม
หรือบริษัทการเกษตรขนาดใหญ่ ยังจ้าง
อา
บริษัทผู้รับเหมาเข้ามาซับงานเป็นท่อนท่อนท่อน
อืม
เพราะอะไรเพราะว่าบริษัทรับเหมาพวกนี้เนี่ยไม่อยากแบกรับการขอขึ้นทะเบียนหรือค่าใช้จ่ายในการที่จะทำให้แรงงานต่างด้าวเป็นแรงงานที่ที่ถูกต้องทางกฎหมาย
ก็คือพวกนี้ ก็คือตลาดที่ดูดซับของเถื่อนเข้ามาเต็มบ้านเต็มเมือง
ใช่ฮะ
เออ
ใช่ฮะ
ครับ
ก็คือจะบอกเอ้ยเป็นไปได้ยังไงสุปานโรงงานอุตสาหกรรม
เออ
เขาบอกเลยว่า แผนกนี้
อืม
ให้บริษัทนี้รับเหมา
อือฮึ
ผลิตไปเลย
อืม
ใช่ไหมฮะ
อือฮึ
ผลิตไปเลยซึ่งเราคนที่อยู่โรงงานอุตสาหกรรมและเติบโตมาจากโรงงานอุตสาหกรรมแบบผมนี่จะรู้เลยว่าอ๋อจริงมันชื่อบริษัท บริษัทนี้แต่ลูกจ้างเป็น
อืม ครับ
subcontract เข้ามาอีกทีหนึ่ง
อืม
แต่ก่อนนี้เราคิดว่ามีแต่บริษัทรับเหมาขนาดใหญ่นะครับไม่ใช่เดี๋ยวนี้โรงงานอุตสาหกรรมก็ทำแบบนี้
อะฮะ เออ อืม
หนึ่งไม่ต้องแบกรับเรื่องของถ้าเป็นแรงงานต่างด้าวนะไม่ต้องแบกรับเรื่องของการขึ้นทะเบียนแรงงานต่างด้าวถ้าเป็นแรงงานไทยไม่ต้องไปแบกรับเรื่องของสวัสดิการ
ครับ อืม อืม
ให้บริษัทผู้รับเหมา
ครับ
เป็นคนแบกรับ
อืม ครับ
ฉันไม่รู้ฉันดูแต่คุณภาพงานที่ออกมาแต่ฉันจ่ายเงินพวกคุณไปคุณบริหารจัดการกันเองเพราะเขามองว่า
อืม อา
การแบกรับปัญหาเรื่องของสวัสดิการต่างๆของแรงงานไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือชาวต่างชาติเนี่ยมันคือภาระระยะยาวของมันเป็นต้นทุนระยะยาวของผู้ประกอบการ
อือฮึ อืม
ต้องเลิกจ้าง ถ้าเลิกจ้างก็ต้องจ่ายชดเชยต้องจ่ายประกันสังคม
ครับ อืม
ถามว่าเอ้ยแล้วบริษัทผู้รับเหมาพวกนี้ที่เขาไปตัดตอนมานี่เขาจ่ายไหมเขาจ่ายอะ
อืม
แต่เป็นเรื่องของพวกคุณต้องไปจ่าย
อืม
แต่ ถ้าเขาบอกว่า คุณภาพสินค้าที่คุณผลิตมาไม่ได้เลิกจ้าง
อืม
หรือ
อะฮะ
ขายไม่ดียกเลิกสัญญา
อืม อะฮะ
รับเหมา นี่นี่คือเงื่อนไขและแท็กติกที่เขาใช้กันนี่บริษัทอุตสาหกรรมขนาดใหญ่
อืม ครับ
มาถึง ในส่วนของ บริษัท รับเหมาก่อสร้างขนาดใหญ่ก็ใช้ในรูปแบบนี้
อืม
เพราะเผลอมันมีสามซับนะคุณศักดิ์ชัยพี่ทวีและท่านผู้ชม
อื
อย่างพี่ทวีเนี่ยเป็นผู้รับเหมาขนาดใหญ่
ม อือฮึ
เอาอย่างนี้แล้วกันสร้างรัฐสภาแล้วกัน อันนี้ผมยกตัวอย่างนะ
อือฮึ
สร้างรัฐสภา
<laughs> ไม่เกี่ยวอะไรกับ
แล้วในสัญญาเนี่ย
ไม่เกี่ยวอะไรกับสเต็กสเติ๊กนะ
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวอันนี้สร้างรัฐสภายกตัวอย่างให้เห็นไง
<laughs> เออ อะฮะ
พี่ทวีเป็นบริษัทผู้รับเหมาก่อสร้างไปได้สัมปทานสร้าง
เออ เออ รัฐรัฐสภาสารขัณฑ์เออ
สภา หรือสร้างล่าสร้างงานก่อสร้างขนาดใหญ่ของรัฐ
ครับ อะฮะ
นะครับใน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 เงื่อนไขมันบอกเลยว่าคุณจะไม่มีการ
ครับ
ให้ผู้รับเหมามาเช่าช่วง นั่นมันคือในทางปฏิบัติเนี่ยไอ้นั่นมันคือในทางสัญญาในทางปฏิบัติเนี่ยมีผู้รับเหมาเช่าช่วง
อืมๆ ในทาง ครับ ครับ
ไม่งั้นผมเข้าไปประชุมที่สภา ผมจะไปเจอห้ามรถผู้รับเหมาจอด
อือฮึ
ผมว่านั่นแน่ไหนบอกไม่มีผู้รับเหมาแต่ห้ามรถผู้รับเหมามาจอดอยู่ตรงนี้
อืมๆ เออ เออ
ใช่ไหม
อืม
มันก็มีลักษณะแบบนี้แล้วผู้รับเหมาเนี่ยนะ เขาก็จะไปแบบเนี้ย
อืม
ไปจ้างบริษัทเล็กๆอีกทีหนึ่ง
อืม
คุณศักดิ์ชัยไปรับมาคุณศักดิ์ชัยบอกเฮ้ยดูงานนี้แล้วโอ้งานมันใหญ่เว้ย
ครับ อืม
คนที่มีอยู่ไม่พอ
ครับ
ต้องไปเอาต้องไปตามสุปันมาแชร์หน่อยสุปันมีคนงานเอา
อืม
เอาสุปันไปเทสองเสาแล้วกัน
อือฮึ
นะไปเทสองเสาแล้วปูพื้นเอาไอ้บริษัทนี้ขึ้นข้างบนเอามาผมก็โอ้โห
อืม อืม
โดน พี่ทวีก็กดราคามาแล้วใช่ไหม
อืม
เพราะว่าพี่ทวีก็บอกก็ต้องไปจ่ายผู้ว่าจ้างอีกนอกบัญชีอีกค่าบริหารการจัดการให้ได้มาซึ่งสัมปทานใช่ไหม
อืม อืม <chuckles> <chuckles> ครับ
เพราะนั้นก็มากดคุณศักดิ์ชัยอีกทีหนึ่ง
อืม
ผมพอคุณศักดิ์ชัยมาก็มาเริ่มผมอีกโอ้โหจะเหลืออะไรวะเนี่ย
อืม อะฮะ
ผมก็ต้องไปจ้างแรงงาน
ครับ
บางวันคนงานไม่มีผมก็ต้องมาหาแถวเนี้ย
อืม อืม
กีบหมู่บ้านผมเนี่ย
ครับ อือฮึ
อ่า มันเป็นแบบนี้ไง
อืม
มันเลยทำให้รู้สึกว่ากวาดหมด
อืม
รัฐบาลเนี่ยเช็คตัวเลขจากที่คุณศักดิ์ชัยว่ามาผมเป็นไปได้ยังไงหมื่นสามหมื่นกว่า สามหมื่นกว่าคือเช็คจากคนที่ไปขึ้นทะเบียนไง
เออ ก็ เออ จับกันทุกวัน ทุกวัน วันหนึ่งเป็นพัน เป็นพันน่ะมันก็ต้อง
อ่า
โอ้โฮ
เขาเช็คจากคนขึ้นทะเบียนไงนั่นคือตัวเลขทางการแต่รวบตัวเลขทางการมันมีเยอะ
ล